สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร ปวงคำใส นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำตัว และนำเสนอผลงาน เพื่อประกอบการพิจารณาการคัดเลือกบุคคลดีเด่น ประจำปี 2566 ประเภท นักส่งเสริมการเกษตรระดับจังหวัดดีเด่น ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ 1. การวางแผนและจัดทำกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ ด้านการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรของหน่วยงาน ดำเนินการภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.ดังนี้ ควบคุมกำกับ ติดตามรายงานการระบาดศัตรูพืชสำคัญ 8 ชนิด ได้แก่ มันสำปะหลัง ข้าว มะพร้าว ปาล์มน้ำมัน ยางพารา ข้าวโพด อ้อย และทุเรียน และควบคุมการสำรวจติดตามสถานการณ์และเตือนการระบาดศัตรูพืชทุกสัปดาห์จำนวน 13 อำเภอ โดยผ่านระบบสารสนเทศข้อมูลเพื่อการอารักขาพืชและจัดการดินปุ๋ย จัดกระบวนการเรียนรู้แก่เกษตรกรเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ 13 อำเภอ อำเภอละ 1 ศูนย์ จำนวน 2 ครั้ง ครั้งละ 15 ราย รวมเป็นเกษตรกรทั้งสิ้น 390 ราย เน้นการให้ความรู้ด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชในพื้นที่ สนับสนุนการสำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนและพื้นที่เสี่ยง จังหวัดกาญจนบุรีมีแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืช และแปลงพื้นที่เสี่ยงจำนวน 58 แปลง ซึ่งกลุ่มอารักขาพืชได้ดำเนินการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ให้แก่เกษตรกรเจ้าของแปลง โดยเน้นเป็นวัสดุอุปกรณ์ เพื่อนำไปใช้ในการสำรวจแปลงทุกสัปดาห์ สนับสนุนวัสดุผลิตเชื้อจุลินทรีย์พร้อมใช้แก่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ส่งเสริมการผลิตและการใช้ชีวภัณฑ์ สามารถเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตและการบริหารจัดการ เพื่อลดการใช้สารเคมีและลดต้นทุนการผลิต แก่ตนเองและเกษตรกรข้างเคียงได้ จัดทำแปลงเรียนรู้โรงเรียนเกษตรกร วัตถุประสงค์ เพื่อจัดทำแปลงเรียนรู้ด้านการอารักขาพืช โดยมีแปลงเปรียบเทียบ ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรเห็นความแตกต่างการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช ระหว่างวิธีการปฏิบัติของเกษตรกรเอง และวิธีของแปลงเรียนรู้ สามารถลดต้นทุนได้มากน้อยเพียงใด พัฒนาศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนต้นแบบ ด้านการจัดการศัตรูพืชโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โดยปี 2565 ได้ดำเนินการที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านการอารักขาพืชของสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ผ่านการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติ ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ประกวดศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ทำหน้าที่ประสานงานและดำเนินการกับสำนักงานเกษตรอำเภอ ในการคัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ทั้งระดับอำเภอและระดับจังหวัด เพื่อคัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด ไปสู่การคัดเลือกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนระดับเขตต่อไป ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนและแปลงใหญ่ระดับจังหวัด วัตถุประสงค์ เพื่อให้คณะกรรมการศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนและแปลงใหญ่ ได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตรนำไปสู่การพัฒนาการเกษตรในพื้นที่อย่างยั่งยืน โครงการจังหวัดเคลื่อนที่และโครงการคลินิกมหาดไทย โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ และงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมจัดนิทรรศการและเป็นสถานีเรียนรู้ด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน มีการให้บริการแนะนำให้คำปรึกษา ด้านการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน 2. การดำเนินการตอบสนองต่อนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน และโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรของกรมส่งเสริมการเกษตร จังหวัด กลุ่มจังหวัด ส่วนราชการระดับจังหวัด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการควบคุมหนอนกระทู้ข้าวโพดลายจุดโดยชีววิธี ติดตามสถานการณ์การระบาดและติดตามการผลิตขยายศัตรูธรรมชาติแมลงหางหนีบ โดยดำเนินการร่วมกับเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอและผู้นำชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ ปี 2563 ถึง 2564 และโครงการรณรงค์เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังปี 2565 สำรวจแปลงที่พบใบด่างมันสำปะหลัง ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้การป้องกันกำจัด และหากพบว่าแปลงมันสำปะหลังของเกษตรกรเป็นโรคใบด่างมันสำปะหลัง และได้ทำลายโรคใบด่างมันสำปะหลังไปแล้ว เกษตรกรจะได้รับค่าชดเชยการทำลายไร่ละ 2,160 บาท โครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตชีวภัณฑ์อย่างง่ายสำหรับเกษตรกร ดำเนินการที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี จัดกระบวนการเรียนรู้การผลิตขยายเชื้อราเมตาไลเซียม เพื่อนำไปกำจัดด้วงหนวดยาวอ้อย โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ จัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการศัตรูข้าวจำนวน1ครั้ง ดำเนินการณพื้นที่หมู่ที่2 ตำบลหนองโรง อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ผลจากการเข้าร่วมโครงการ เกษตรกรมีความรู้การจัดการศัตรูข้าวมากขึ้น
3. การปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทของนักส่งเสริมการเกษตร ในการถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตร ตามระบบส่งเสริมการเกษตร
ติดตามและนิเทศงาน เป็นวิทยากรอบรมเรื่องการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน แก่อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม.และสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน เป็นวิทยากรการจัดเวทีอบรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer วิทยากรการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางโรงเรียนเกษตรกร ติดตามเยี่ยมเยียนให้คำแนะนำแก่เกษตรกรที่ประสบปัญหาการระบาดของศัตรูพืชในพื้นที่ และเป็นวิทยากรร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี
ท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านเกษตรจังหวัด หัวหน้ากลุ่มฝ่าย และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงาน ให้ประสบความสำเร็จด้วยดีเสมอมา ขอกราบขอบพระคุณค่ะ